Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็กน้อยดัมซิ่ง เอ๊ะเจ้าสมอทอง หน้าเลด บางฝุ่นขาดไปแล้วหนึ่ง เอ้า พี่ทอมมาเร็วแท้ นู อู้ขับเบาๆหน่อยพี่ทอมจะซิ่งไปไหนนี่ เจ้าฮีโน่เมกาซีรีส์500 JO7 โอ้ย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 โอ้พี่ทอมแม่ อู้ขยันหยอกเธอ ประท้ายก่อข้างเดียวอีกทีนี้ อู้ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานสามคันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้รถวิ่งกันอยู่2คันครับผมมาวิ่งโซน บ้านบอกว่า อำเภออากาศอำนวย โอ้ฝุ่นอย่างเยอะไหม ช่วงนี้เอ็กก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบแล้วผมใกล้จะปิดเทอมปิดคอร์สแล้วก็ เอ็กก็ต้องรีบ เคลียร์งานที่ค้างเคลียร์งานที่ต้องแก้ครับผมอู้งานไว้โคตรเยอะเลย เอ็กดองงานไว้โคตรเยอะเลยอะ ช่วงนี้ทีมงานก็งานอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างครับผม ส่วนมากก็มีงานอยู่ครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้าน X ครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง ส่วน X ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ติดเรียนติดสอบด้วยครับผม แถมอยู่ที่วิไลก็มีกิจกรรมที่วิไลด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลามา ทำคลิปให้ FC และท่านผู้ชมดูครับผม ลูกรังตรงนั้นแข็งมากเลยอะ กว่าจะขุดได้แต่ละที นายหน้าพามาที่จริงอ่ะนายอีกก็ขุดได้ผมแต่ว่านายหน้าพามาตรงนี้ก็เลยทีมงานก็เลยมา ได้มาขุดตรงนี้ครับผม ดูรถพี่ทอม บรรยากาศร้อนเกินเข้าไปอยู่ในร่มหน่อย บางครั้งทีมงานงานก็เยอะบางครั้งก็เอางานไม่ทันครับผมบางที บางครั้งทีมงานรับงานก็เอางานไม่ทันบางครั้งนายหน้าก็เอารถเข้ามาแทนที่ทีมงานเราครับผม ก็จะขุดตรงนี้เป็นทุ่งนาครับผมหุ่น ขุดไปถึงตรงนู้นน่ะ ตรงที่ป่าสุดตรงนู้นน่ะ ขอบสระตรงนี้ก็เอาออกด้วย มีงานบ้างไม่มีงานบ้างผมบางวันทีมงาน บางครั้งมีงานก็บางครั้งก็เอางานไม่ทันครับผม งานเยอะจัด ทีมงานก็มีงานบ้างครับผม พอมีงานทำบ้างไม่ถือกับว่ามีงานเยอะครับผม บางครั้งมีงานเยอะก็เอางานแทบจะไม่ทันเลย วันนี้รถก็ต้องวิ่ง2 คันด้วยอ่ะไม่รู้ว่าเอากี่เที่ยว เจ้าฮีโน่สมอเงิน รถของเสียโป้งก็เอาไปซ่อมครับผม ส่วนรถลุงคันล็อกกี้สีขาวผมไม่รู้ว่า ลุงแกน่าจะไม่ว่างผมเลยไม่ได้มาวิ่ง เลยได้วิ่งแค่2 คันครับผมรถพี่ทอมกับรถปุ้ย ช่วงนี้ติดเรียนติดอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างผม พอถึงช่วงปิดเทอมก็ไม่รู้ว่าเอ็กจะได้ทำคลิปต่ออีกหรือเปล่าเพราะว่าเอ็กก็ต้อง ลงไปทำงานที่กรุงเทพด้วยครับผมไม่รู้ว่าจะได้ลงไปวันไหน น่าจะแข่งกีฬาสีเสร็จหรือว่าทำ ข้อสอบเสร็จก็น่าจะ ได้ลงไปครับผม มาพี่ทอม ตัวแรง ยุ้ย โอ้พี่ทอมแม่ ก่อนจะเข้ามาหมอดินถ้าเอ็กไม่ได้แซงมาพี่ทอมโอ้โหฝุ่นเต็มทางอ่ะบอกเลย พี่ทอมขับรถซิ่งมาก แถมชอบแกล้งด้วยประเด็น แถวนี้ลูกรังก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม โอ้ฝุ่นไหม ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหว ฝุ่นเยอะจัด โอ้ย ถ้าคลิปมันสั่นขออภัยด้วยครับผม โอ้ชั้นดินลูกรังยังไม่ทันหมดเลยอ่ะอยู่ด้านล่างอ่ะ แต่ว่า เจ้าของที่เขาน่าจะให้ขุดแค่นี้ครับผม โอ้ ลุงมาแล้ว ร็อกกี้บ้าพลัง175นึกว่าลุงไม่ได้มา แสดงว่าลุงน่าจะมาทีหลังนะมั้ง เอ๊ะลุงนี่ โอ้มาถึงก็ถอยเลย ถ้าภาพมันย้อนแสงขออภัยด้วยครับผม โอ้บรรยากาศร้อนมากเลยดูเอ็กใส่เสื้อแขนยาวดู โคตรหนา อบผิวอบผิว ล็อกกี้คันนี้ก็น่าจะอายุอานามก็น่าจะ10กว่าปีแล้วมั้งเห็นตอน เอ็กยังเด็ก เด็กๆอยู่ก็เห็นคันนี้แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งสภาพนี้ครับผม เมื่อก่อนก็เป็นแบบเดิมๆทั้งคันเลย เดิมๆทั้งคันท่อลั่นๆเมื่อก่อนทำท่อลั่นครับผมไปวนท่อมาทีนี้โดนชาวบ้านเขา ด่าว่าก็ลุงเขาก็เลยไปตัดหม้อพักออก ก็เลยใส่หม้อพักเติม แต่เสียงก็เสียงไม่ค่อยลั่นผมแต่เสียงมันเป็นแบบอื้อๆครับผม ใครไปอยู่ในรถก็น่าจะหูแบบหูอื้อดูละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมพามา เล่นมาเยี่ยมเยือนทีมงานครับผม พอดีวันนี้เอ็กวันหยุดเอ็กด้วยเลยก็ มาเล่นกับทีมงานสักหน่อยครับผม เอ๊ไปแล้ว แบกเต็มที่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก็ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ